คนเราทุกคนส่วนใหญ่ก็ต้องการมีชีวิตที่มีความสุข มีความสบาย มีเงิน มีเวลา มีสุขภาพที่ดี อยากจะทำอะไรเมื่อไหร่ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยค่ะ ชีวิตประจำวันต้องรีบตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะเข้างานให้ทัน ไปทำงานก็มีปัญหาให้แก้กันทุกวัน เหนื่อย ท้อ บางเดือนเงินยังแทบจะไม่พอใช้เลยค่ะ แล้วก็บ่นกับตัวเองว่า ทำไมเราไม่รวยสักที เราพลาดตรงไหนเหรอ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกเล่มที่2ที่ชื่อว่าเงินสี่ด้านของโรเบิร์ตทีคิโยสกิ ที่เขียนเอาไว้ว่าไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะอยู่ในช่องทางของรายได้แค่4ช่องทางนี้ แล้วคุณล่ะ อยู่บนช่องไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าช่องไหนสบายที่สุด ถ้ารู้แล้ว และอยากจะอยู่ที่เดิม ก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะทุกๆช่องดีหมดค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน มีอะไรกันบ้างล่ะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ช่องแรกอยู่ด้านบนซ้ายค่ะ เรียกว่า employee เช่นพนักงานบริษัทเอกชน ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือคนที่มีรายได้ประจำนั่นเองค่ะ แล้ว mindset ของคนกลุ่มนี้ล่ะคะ คือความมั่นคงค่ะ ทำน้อยทำมาก เราก็ได้เงินเท่านั้นแน่ๆ แต่ยุคนี้เนี่ยจะมั่นคงได้อีกไหมล่ะ บริษัทต่างๆเนี่ยปลดพนักงานกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว ก็เพื่อลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพื่อความอยู่รอดของแต่ละบริษัท คนกลุ่มนี้นะคะ เมื่อทำงานไปสักพักหนึ่งก็จะได้เห็นความจริงของช่องนี้ก็คือ เพดานรายได้เนี่ยมันจะมีจำกัด ถ้าอยากได้มากก็ย้ายบริษัทค่ะ แต่ยังไงเนี่ยก็ยังไม่ย้ายช่องอยู่ดี ลองมาดูช่องที่2ค่ะ อยู่ด้านล่างซ้าย เรียกว่า Self Employed ก็จะมีกลุ่มที่มีวิชาชีพ เช่นกลุ่มแพทย์ วิศวะ นักกฎหมาย นักบัญชี นักธุรกิจ ที่มีเถ้าแก่อะไรประมาณนี้ และคนส่วนใหญ่เมื่อมีโอกาส ก็จะหันเข้ามาทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อต้องการที่จะเป็นนายตัวเองค่ะ จะได้มีอิสระ เชื่อมั่นตัวเองค่ะ เก่งค่ะ ทำเองได้ทุกอย่าง ลงทุนเอง ทำสต็อกเอง ขายเอง ทำบัญชีเอง บางครั้งก็ส่งของเองอีกด้วย แล้วพอทำไม่ไหว ก็จ้างคนเพิ่มค่ะ ไม่พอเหรอคะ ก็กู้เงินค่ะ กู้เงินไม่ผิดนะคะ แล้วเราก็กลายเป็น SME ขนาดกลางค่ะ รายจ่ายตอนนี้มาเพียบเลย ตอนเป็นลูกจ้างเนี่ยเราทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ โอ้เราบ่นเหนื่อย แต่พอเรามาเป็นนายจ้าง ทำงาน 7 วัน 24 ชั่วโมง ทั้งสัปดาห์เลยทีนี้ สมองเนี่ยได้คิดตลอดค่ะเพราะการบริหารเนี่ยมันจะมีความกังวลมากกลัวเงินไม่พอกลัวขาดทุนหมุนเงินหัวปั่นเลยใครเครียดกว่ากันล่ะทีนี้คงไม่ต้องบอกนะคะทิ้งร้านก็ไม่ได้ปัญหาและความวุ่นวายเนี่ยมีให้แก้กันตลอดไม่เว้นในแต่ละวันฉะนั้นถ้าคุณอยู่ช่องนี้เนี่ยคุณต้องเก่งรอบด้านเลยทีเดียวนะคะธุรกิจของคุณถึงจะอยู่รอดได้เห็นภาพกันแล้วนะคะ ส่วนช่องที่3อยู่ด้านขวาบนค่ะ เรียกว่า business owner ในช่องนี้ต้องมีทุนมากค่ะต้องเป็นเจ้าของระบบแล้วก็มีคนงานเยอะๆคนงานสัก 400-500 คนอย่างกลุ่มโรงงานกลุ่มที่เขาผลิตสินค้าที่จะส่งให้กับพวกเราได้ใช้หรือไม่ก็เป็นกลุ่มเจ้าของแฟรนไชส์ดังๆที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่าง MK หรือไม่ก็ 7-Eleven โดยที่เจ้าของเนี่ยไม่ต้องอยู่ธุรกิจก็ยังสามารถสร้างผลกำไรได้เพราะเขามีเงินมีระบบแล้วก็จ้างคนเก่งๆมาทำงานให้ไม่ต้องลงมือทำด้วยตัวเองแต่ช่องนี้มันพิเศษมากๆค่ะเพราะมันยังมีงานอีกงานที่มันเป็นไปได้สำหรับทุกคน นั่นคือธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยค่ะไม่ต้องมีทำเลมีคนสอนมีคนช่วย ที่สำคัญคือรายได้ไม่มีเพดานค่ะเท่าไหร่ก็ได้ เพียงแต่คุณเนี่ยต้องมองหาบริษัทที่ใช่ที่ถูกกฎหมายที่มีทีมที่สำคัญที่สุดคือต้องมีระบบที่แข็งแรง คุณก็จะประสบความสำเร็จในช่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูช่องที่4ค่ะเป็นช่องล่างขวาค่ะเรียกว่า investor คือนักลงทุนนั่นเองค่ะ นักลงทุนในช่องนี้ก็จะเหมือนลงทุนกับหุ้นพันธบัตรดอกเบี้ยอสังหาริมทรัพย์ ช่องนี้ต้องใช้ทุนสูงมากๆแล้วก็ต้องศึกษาให้ดีด้วยนะคะ ถ้าเราจะทำให้เห็นภาพชัดๆแบบง่ายๆก็คือเราแบ่งช่องรายได้นะเป็น2ฝั่ง ฝั่งซ้ายทั้งหมดที่มีคนอยู่มากถึง 95% บนโลกใบนี้ เรียกว่า active income ค่ะ สมชื่อเลยนะคะต้อง act ต้องทีบถึงจะได้เงินค่ะ ถ้าวันนี้คุณทำช่องนี้นะคะคุณทำธุรกิจ แล้วคุณหยุดคุณป่วยคุณไม่ได้ตังค่ะ ส่วนฝั่งขวาเรียกว่า passive income ค่ะคือตัวเราหยุดได้แต่เงินก็ยังมา passive income นี้มาจากไหนล่ะคะคุณไปซื้อหรือไปสร้างทรัพย์สินหรือสร้างระบบขึ้นมาค่ะให้มันผลิตเงินให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นกิจการขนาดใหญ่เป็นหุ้นเป็นที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งผู้คนในธุรกิจเครือข่ายก็เป็นทรัพย์สินได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เมื่อทรัพย์สินเนี่ยได้สร้างเงินแทนคุณแล้วเนี่ยคุณจะไปไหนก็ได้เที่ยวที่ไหนก็ได้อยู่บ้านก็ได้ค่ะนั่นคือ passive income นั่นเองค่ะคือเราไม่ต้องทำงานแต่ยังมีรายได้ค่ะ แล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือประตูบานใหญ่ที่เปิดออกเพื่อให้ผู้คนมากมายเลยค่ะที่มีต้นทุนจำกัด ได้ย้ายจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาได้ นี่มันคือโอกาสค่ะ ครั้งหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์อภิมหาเศรษฐีชาวอเมริกาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีนะคะว่าถ้าผมล้มละลายเนี่ยธุรกิจแรกที่ผมจะทำก็คือธุรกิจเครือข่ายค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะเพราะนี่คือธุรกิจเดียวค่ะที่จะทำให้ผมนั้นกลับมาเป็นเจ้าของธุรกิจได้ทันที
Love what they're doing. It's going to be our company as a group. We're going to come out with new and different products. They're going to be wonderful products. The network itself is going to be amazing. And let's make this the #1 network marketing company anywhere. Thank you. Thank you.
แต่อย่าลืมนะคะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันไม่ใช่แผนรวยทางลัดนะคะ คุณไม่สามารถจะทำให้มันสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน คุณจำเป็นต้องใช้เวลาค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะทำให้คุณกลัวได้ สิ่งสำคัญที่คุณต้องจดจำเอาไว้นะคะคือมีคนอยู่สองพวกบนโลกใบนี้ค่ะ พวกที่หนึ่งจะบอกว่า คุณไม่มีวันทำสำเร็จหรอกมีคนแบบนี้มากมายเลยค่ะเพื่อนฝูงเราไงคะญาติเราพี่น้องเราอย่าไปทำอะไรอย่างนั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ส่วนพวกที่สองคือพวกที่บอกว่าลุยเลยคุณ คุณทำได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณ จุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือเขาจะช่วยคุณได้นานที่สุดเท่าที่คุณต้องการ เราพึ่งพาเขาได้ค่ะแล้วเขาก็พึ่งพาเราได้เช่นกัน นี่คือการทำงานเป็นทีมนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้กับผู้คน และเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะเขาเปิดโอกาสให้คุณได้ใช้เวลากับมันได้เต็มที่ในการที่จะปรับเปลี่ยนสภาวะทางจิตใจทางอารมณ์ร่างกายความคิด เท่าที่จำเป็นในการที่จะเปลี่ยนจากด้านซ้ายไปอยู่ด้านขวาของพ่อรวยสอนลูกนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะสร้างความหนักใจเสมอนะคะ แต่ถ้าคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนล่ะ ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับคุณก็ได้ถ้าคุณสนใจสามารถขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีเนี่ย จากคนที่แนะนำวิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ